ฮัลโหลสวัสดีค่ะพี่น้องนี่นะคะเมนูเลิศนะคะเมนูเลิศนะคะไส้กรอกอีสานนะคะกินกับผักเยอะๆพี่น้องมาพี่น้องอย่าให้เอิ้นยากนี่พี่น้อง ไส้กรอกอีสานนะคะหมักเองย่างเองพี่น้องนี่นะคะ ไส้กรอกอีสานแบบบ่งอใส่เลยพี่น้องบ่มีใส่นะคะเพื่อนเราใช้พลาสติก พัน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 ห่อแล้วก็ ย่ามสิกินก็เอามาแกะพลาสติกออกแล้วก็ย่างหรือว่าทอดก็ได้นะคะมาพี่น้อง มาพี่น้องผักหลายๆเนี่ยไส้กรอกอีสานเนี่ย ไส้กรอกอีสานแบบลาวๆพี่น้อง ย่างแซ่บย่างแซ่บกินกับข้าวสวยนะ ผักแกล้มเฮาก็มีนี่พี่น้อง นี่ จัดไป อร่อย พี่น้อง หอมแดงพี่น้อง หอมแดง นี่ ต้นหอมพี่ไปชอบกิน หอมชอบกินผักสดน้องเพื่อน ลูกโดดลูกโดด พริกในสวนพี่น้องเก็บหน่วยอ่อนๆเอา เก็บเอาหน่วยอ่อนๆมันมากิน จังบ่เผ็ดพี่น้อง แก่ๆมันน่ะจะเผ็ดเนาะ อยากกินเมนูอะไร จัดไปพี่น้อง ผักเฮานี่ พี่น้อง สองมือ สองมือเปรี้ยวพอดีเลย ผักเยอะๆ กินผักเยอะๆ นี่ใส่ผัก ใส่กรอกเฮาบ่ได้ นี่นอนเพื่อน หอมแดงลงไปนะคะ โอ้ย แมงวัน นี่กินแบบนี้เลยพี่น้อง โอ้ย กินเลย แซ่บ